สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวและทดลองใช้งานเครื่องเจียร์มินิไร้สายขนาด สาม นิ้วของแบรนด์ Mensela ที่อยู่ในกล่องนี้ให้ดูครับ สวัสดีครับผมเอ็มสันชัยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะผมก็เคยได้ทำการทดลองและรีวิวเครื่องเจียร์มินิขนาด สาม นิ้วไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถกลับไปดูคลิปก่อนก่อนหน้านี้ได้ครับสำหรับคลิปรีวิวเครื่องเจียร์มินิไร้สายขนาด สาม นิ้ว เครื่องเจียร์มินิขนาด สาม นิ้วตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อมาจาก Banggood นะฮะถ้าใครดูแล้วอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ ต่อไปนะครับก็มาเปิดดูเครื่องเจียร์มินิไร้สายขนาด สาม นิ้วที่อยู่ภายในกล่องนี้พร้อมๆกันไปดูกันครับ และนี่นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องนะครับ ก็จะมี user menu หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเจียร์มินิไร้สายขนาด สาม นิ้ว หนึ่ง ตัว ซึ่งเครื่องเจียร์นะฮะก็จะเป็นแบรนด์ Mensela นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของตัวเครื่องด้วยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ จี แอล เอส หนึ่ง Diameter นะฮะ เจ็ดสิบหก มิล ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ที่ความเร็วรอบนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย รอบนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ลิเธียมไอออนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเครื่องชาร์จลิเธียมไอออนนะครับ หรืออะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ มาพร้อมกับใบตัดไฟเบอร์ขนาด สาม นิ้ว สอง ชิ้น ความหนาของใบตัดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลครับ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ไว้สำหรับถอดเปลี่ยนใบ ก่อนอื่นนะฮะก็มาทำการติดตั้งใบตัดไฟเบอร์ขนาด สาม นิ้วตัวนี้ครับ ซึ่งการติดตั้งนะฮะเขาก็จะให้ตัวประแจหกเหลี่ยมมาหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ทำการหมุนประกับล็อกใบออกครับ ซึ่งด้านบนก็จะมีสลักสีดำนะฮะเป็นสลักล็อกแกนมอเตอร์ให้เราดึงขึ้นครับ ถ้าไม่สามารถดึงขึ้นได้ก็อาจจะเป็นกับตัวแกนมอเตอร์นะฮะยังไม่ถึงสลักล็อกนะฮะต้องทำการหมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆนะฮะจนถึงจุดที่สามารถล็อกได้เราก็จะสามารถดึงสลักล็อกขึ้นมาได้ ซึ่งการทำสลักล็อกแบบนี้นะผมก็รู้สึกว่าดีแล้วก็สะดวกครับสำหรับการใช้งาน หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับแล้วก็กดสลักล็อกแกนมอเตอร์ลงไปครับแบบนี้ตัวแกนมอเตอร์ก็จะสามารถหมุนได้ปกติครับ ซึ่งสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็จะเป็นสวิตช์แบบสไลด์ล็อก รู้สึกว่าลื่นไหลดีนะครับสำหรับสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็สถานะตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสถานะบอกระดับแบตเตอรี่นะฮะถ้าแบตเตอรี่เต็มก็จะติดทั้งหมดสามดวงถ้าแบตเตอรี่เริ่มอ่อนก็จะลดลงทีละดวงทีละดวงนะครับ และเวลาถอดแบตนะครับก็กดสลักสองตัวนี้ครับกดลงแล้วก็ดึงแบตเตอรี่ออกมาแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์หรือชาร์จเต็มที่แรงดัน สิบสองจุดหก โวลต์ ดี ซี ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบสามเซลล์ครับ เวลาชาร์จแบตนะครับก็จะมีปลั๊ก ดี ซี ตรงนี้ครับแล้วก็นำอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาชาร์จนะครับตัวนี้มาทำการติดตั้งเข้าแบบนี้ฮะติดตั้งแบบนี้แล้วก็นำไปชาร์จกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี หรือไฟบ้านครับ ต่อไปนะฮะก็จะไปทำการทดลองใช้งานดูนะฮะว่าตัวเครื่องเจียร์มินิไร้สาย สาม นิ้วตัวนี้นะฮะจะใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับไปดูกันครับ Soft start เห็นไหมครับว่าเวลาที่ใบตัดไม่โดนชิ้นงานความเร็วรอบนะครับก็จะลดลงและเวลาใบตัดโดนชิ้นงานความเร็วรอบก็จะเพิ่มขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ถ้าเป็นเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วหรือมากกว่าหนึ่งนิ้วนะฮะเราต้องตัดรอบๆตัวเหล็กนะครับเราไม่สามารถตัดในครั้งเดียวด้านเดียวขาดได้เพราะว่าใบตัดสามนิ้วเป็นใบตัดขนาดเล็กนะฮะ เมื่อกี้นะฮะก็ได้ทำการทดลองตัดเหล็กขนาดหนึ่งนิ้วหนึ่งมิลไปแล้วนะครับต่อไปก็จะทำการตัด พี วี ซี นะฮะท่อ พี วี ซี ตัวนี้ครับ ซึ่งฟังก์ชันนะที่มากับตัวเครื่องเจียร์ไร้สายมินิตัวนี้นะครับ นั่นก็คือระบบ Soft Start เวลาเราสตาร์ทนะฮะ ตัวใบตัดก็จะเริ่มจากรอบต่ำไปรอบสูง ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ตัวเครื่องเจียร์สะบัดนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องเจียร์ตัวนี้เองเนี่ยจะมีระบบ auto ปรับความเร็วรอบนะฮะ ถ้าใบตัดไม่มีโหลดเขาก็จะหมุนด้วยความเร็วรอบที่ต่ำนั่นเอง ตัวนี้ก็จะช่วยให้ประหยัดพลังงานประหยัดแบตเตอรี่ แล้วเวลาตัดชิ้นงานตัวเครื่องเจียร์นะฮะได้รับโหลดเขาก็จะเพิ่มความเร็วรอบของมอเตอร์ขึ้นสูงสุดนะฮะ ก็จะทำให้การตัดชิ้นงานตัดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือช่างนะฮะที่ช่วยให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกขึ้น แต่ว่าถ้าเราจะใช้ตัดเหล็กที่มีความหนามากกว่าหนึ่งมิลก็สามารถตัดได้ แต่แน่นอนว่าแบตเตอรี่ของเครื่องเจียร์ไร้สายนะครับมีความจุเพียงแค่ สอง แอมป์ที่แรงดัน สิบสอง โวลต์นะฮะ ถ้าเราจะตัดต่อเนื่องนานๆ พลังงานของแบตเตอรี่ก็คงไม่มากพอนะครับ แต่ก็สามารถตัดได้นะฮะ ถ้าจะตัดเหล็กหนามากกว่า ห้า มิล สิบ มิลก็สามารถตัดได้ แต่จะตัดขาดไม่ขาดก็ขึ้นอยู่กับพลังงานที่อยู่ในแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัดชิ้นงานขนาดเล็ก ชิ้นงานบางนะครับ ผมว่าจะใช้ได้นานครับ สำหรับผมเองแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่าผมเคยซื้อมาใช้งานแล้วก็รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมใช้บ่อยมากเลยนะครับ เครื่องเจียร์ไร้สายมินิ สาม นิ้ว ผมก็เลยสั่งซื้อตัวนี้นะครับมาใช้งานเพิ่ม แล้วก็มารีวิวและทดลองให้ดูครับ ถ้าใครสนใจเครื่องเจียร์ไร้สายมินิ สาม นิ้วของแบรนด์ Mensela ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ สำหรับคลิปรีวิวและทดลองการใช้งานเครื่องเจียร์ไร้สายมินิ สาม นิ้วตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ